สวัสดีค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวกับ SP พรพร Family ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวชากังลาว เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ใส่หมูใส่ผักใส่ลูกชิ้น น้ำข้นๆ มีถั่วงอก แล้วก็จะมีพริกสด มีใบโหระพา มีผักชีใบเลื่อย เอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นเล็กเหนียวนุ่ม ชามนี้พิเศษค่ะ น้ำข้นๆ ดูความเข้มข้นค่ะ ความเข้มข้นของน้ำซุปนะคะ น้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยว ก็เติมถั่วงอกสดลงไปอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวหนึ่งชาม ก็เป็นอาหารในจานที่มีครบถ้วนเลย มีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ได้ผักได้กากใยได้สารอาหาร จะครบ5หมู่เลยค่ะในก๋วยเตี๋ยว1ชาม ก็มาอร่อยด้วยกันค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตก มาค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ รสชาติแซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวจัดการกับก๋วยเตี๋ยวชามนี้ก่อน ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ